สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะไหมก็จะพามาชมสวนผักกูดของไหมที่ขอนแก่นนะคะ เพื่อนอันนี้ก็คือหลังจากที่เราปลูกไว้แล้วนะคะ ได้ประมาณ 13 วันนะคะ นี่อันนี้ไหมก็เพิ่งมีเวลานะคะ ได้มาทำคลิปให้ อันนี้นะคะ อย่างต้นนี้เองก็ แตกยอดมาแล้วนะคะ แตกยอดแตกใบมาแล้วประมาณ 3 ใบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผักกูดนะคะ ที่สวนกล้วยที่ไหมปลูกที่ขอนแก่นครั้งแรกนะคะ ก็คือลักษณะของดินบริเวณนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นลักษณะของ ดินขอบสระนะคะ ดินที่เป็นคันสระหลังจากที่เขาขุดสระแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินเหนียวปนดินร่วนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็หลังจากที่ทดลองปลูกผักกูดแล้วก็ได้ผลดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นได้ผลที่เป็นที่น่าพอใจนะคะเพื่อนๆ อันนี้ เห็นไหมคะ บางต้นก็เจริญเติบโตใบยาวมากแล้วนะคะ เนื่องจากบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่เป็น คูสระนะคะ คันสระ ที่เขาขุดดินจากก้นสระขึ้นมา ไหมกลัวว่าจะไม่มีธาตุอาหารนะคะ ไหมก็เลย มีการ หลังจากที่ไหมถอนหญ้าเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆไหมก็เลยหว่านปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ ก็คือเสริมปุ๋ยคอกให้เขาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราไม่แน่ใจว่า ดินตรงนี้มันจะมีธาตุอาหารให้ผักกูดหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไหมก็ทำการหว่านปุ๋ยเอาไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ อันนี้เป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ 90% นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของขี้วัวประมาณ 5% นะคะ แล้วก็จะมีสารปรับปรุงดินนะคะ โดโลไมต์ด้วยนะคะ ประมาณ 5% อันนี้นะคะปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดผ่านการ หมักมาแล้วนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะรอดหมดเลยนะคะ เห็นไหมบางต้นก็ กำลังงอกทีหลังนะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็จะมีบางต้นนะคะที่เขาอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง นะคะ ก็อาจจะมีตายบ้างนะคะ แต่ก็ส่วนน้อยนะคะเพื่อนๆ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะรอดทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือจากการที่ไหมได้มา สำรวจแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะเปียกแฉะนิดนึงนะคะ อย่างต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็อาจจะงอกช้าหน่อยแต่ก็งอกนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นสี เขียวๆตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไปปลูกแล้วว่าทำไมต้นอื่นเขางอกหมดแล้วทำไมบางต้นเขายังไม่งอก มันขึ้นอยู่กับความอุดมความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์เขาด้วยนะคะ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับบริเวณที่เราปลูกเขาด้วยตรงนี้ก็อาจจะปลูกโดนดินเหนียวบ้าง ดินเหนียวเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีธาตุอาหารก็เลยโตช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าต้นที่อยู่ข้างเคียงกันเนี่ยก็แตก3ใบ4ใบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่เราเห็นนะคะ อันนี้นะคะ เป็นสวนผักกูดนะคะ ที่ไหมลองทดลองปลูกที่ขอนแก่นเป็นครั้งแรกนะคะ ปลูกในสวนกล้วยนะคะ นี่ปลูกในร่มกล้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ ขนาดบางพื้นที่นะคะก็คือ จะเป็นที่โล่งแจ้งซะส่วนใหญ่ก็ยังติดเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ บริเวณนี้เนี่ยถือว่า ได้ร่มไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ผักกูดที่สวนกล้วยนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ มาอัปเดตให้ดูแล้วนะ แล้วก็ เพื่อนๆท่านใดก็ที่นำผักกูดไปปลูกนะคะ ถ้าเราสังเกตแล้วดินของเราไม่ค่อยดี เราก็สามารถเติมปุ๋ยคอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลวัวมูลควายนะคะ หรือว่าเป็นปุ๋ยขี้ไก่หรือว่าขี้ไก่ผงขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้นะคะเราก็สามารถเติมปุ๋ยให้กับ ต้นผักกูดของเราได้นะคะ อันนี้ไหมเพิ่งถอนหญ้าไปเมื่อวานนะคะ เพื่อนๆ เพิ่งได้หญ้าไปเมื่อวานนะคะ อาจจะหญ้ายังเขียวอยู่นะคะ พอดีวันนี้ฝนตกใส่อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ถือว่าการเจริญเติบโตก็ เป็นที่น่าพอใจนะคะ โดยส่วนใหญ่งอกหมดนะคะ นี่ อันนี้คือสวนผักกูดนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็พอไหมปลูกครบ1 เดือนเดี๋ยวมันจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือมีปัญหาในการปลูกผักกูดก็ สามารถทักทายเข้ามาถามหลังไมค์กันได้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ไหมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ